สรุปค่ะผลออกแล้วนะคะ นี่เลย ไม่ติดค่ะ ออกนอกบ้านได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอแต่งตัวออกนอกบ้านก่อนนะคะ เบิ่งค่ะ หวดก็ขาดนะคะ ดูดีๆนะเพื่อนๆ บอกได้ว่าเราจะไม่ทิ้งใบนี้ ถ้าทิ้งไปแล้วเราจะไม่มีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ในวันหยุดพักผ่อนไม่ใช่สิ วันป่วยค่ะ วันนี้ป่วยค่ะ เพชรไม่ได้ไปทำงาน เพชรก็เลยอยากจะมาอวดค่ะ นี่คืออาหารที่เพชรอยากทานมานานมากแล้ว แกงหน่อไม้ค่ะ เพื่อนให้มาเมื่อวาน เพื่อนเพชรรู้ว่าเพชรป่วยเนาะ เขาก็เลยเอาแกงหน่อไม้มาให้ พอเรานั่งกินข้าวอย่างนี้นะคะ เขาก็มีคนมาเคาะประตูตรงระเบียง บ้องบ้องบ้อง โอ้ตกใจอ่ะ ทุกคนตกใจหมดเลย ใครมาเคาะประตูอะไรประมาณนี้ เพื่อนเอากับข้าวมาให้ เพื่อนจุไลค่ะ เจ้าของหวดใบนี้ น่าจะสามปีแล้วใบนี้ หรือสี่ปี เพชรก็จำไม่ได้ เพชรทิ้งไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าทิ้งนี่เราใช้ไม่ได้ เป็นที่นึ่งข้าวของเพชรเนาะค่ะ แล้วก็แกงหน่อไม้ใส่ใส่เห็ดหวานค่ะ สิ่งที่อยากโชว์มากๆเลย นี่เลย ไม่ได้ทานนี่นานแล้ว ไม่ค่อยมานะคะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่งมา เพชรก็เลยมันเหมาะกันมากเลย ไปค้นตู้เย็นมา ฮะ ลูกนี้มาได้ไง ไปเล่นสกีแล้วก็แวะซื้อลืมไป <coughs> ฮะ มันช่างได้บรรยากาศอีสานเหลือเกินนะคะ ข้าวก็ติดมือ น้ำพริกยายอุดรค่ะ ยายอุดรทำ เอฟ ซี ท่านไหนอยากชิมน้ำพริกแจ้งได้นะคะ ทำขายค่ะ ทำขาย เป็นข่าป่านะคะ ข่าที่อยู่ตามริมคลองแล้วมันขึ้นเอง อืม น้ำพริกข่าป่า อร่อยมาก ได้บรรยากาศสุดๆค่ะ นี่คือแกงหน่อไม้ที่เพชรชอบค่ะ ไม่ใส่ข่า ไม่ใส่ตะไคร้ คือแกงเพียวๆล้วนๆ แกงเปอะ ไม่ใส่ฟักทอง เราจะได้รสชาติหน่อไม้แท้ๆ กับเห็ดหวาน อืม รสชาติจะคล้ายๆ เหมือนเราไปหาหน่อไม้ป่ามาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ทุบๆๆๆแล้วก็แม่ก็แกงให้กินเป็นอาหารเย็น ฟีลนั้นเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆใครเคยทานฝีมือกับข้าวแม่ อืม มันช่างหอม ไม่รู้ปีไหนจะได้ไปกินฝีมือแม่ <coughs> ฟิลสุดๆค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้โรคระบาดนะคะ อย่างเพชรมีอาการเจ็บคอ แล้วก็ปวดเนื้อปวดตัว เพชรคิดว่าน่าจะเป็นผลว่า <coughs> ไข้ทับฤดูค่ะ ตรวจแล้วไม่เจอ พรุ่งนี้ตรวจอีกค่ะ ช่วงนี้ระบาดค่ะ ระบาดอย่างหนักที่นอร์เวย์ กับเด็กนักเรียน เมื่อวานลูกชายเพชรก็หยุดเรียนเหมือนกัน ก่อนไปโรงเรียนเขาก็ตรวจ วันอาทิตย์ก็ตรวจ วันจันทร์ก็ตรวจ วันอังคารก็ตรวจ พรุ่งนี้เพชรไปทำงาน เพชรกะจะตรวจวันนี้ค่ะ เพราะว่าบางคนก็ <coughs> รอสองสามวันถึงจะรู้ผลนะคะ เหมือนครอบครัวน้องชายแฟนเพชรค่ะ เขาก็ติดทั้งครอบครัว เผอิญว่าเราไปฉลองซื้อบ้านใหม่กับเขาเมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวานสิ อาทิตย์ที่แล้วค่ะ ดังนั้นต้องปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> เราติดไม่สำคัญ แต่เราเผยแพร่เราจะรู้สึกแย่มาก อะไรประมาณนั้น อืม คุณยากินมันนะคะ เพราะว่าจะรีบค่ะ รีบไปส่งขนม <coughs> เพื่อนโทรมาบอกเพื่อนเอโทรมาบอก ไปส่งขนมช่วยหน่อยครับ ที่ให้เพชรไปส่งด้วยเพราะว่าเพชรจะได้นั่งในรถค่ะ หาที่จอดยาก เราก็จะได้ไม่เสียค่าจอด ดังนั้นก็เลยชวนไปเป็นเพื่อน อืม เดี๋ยวเพชรจะเอาภาพบรรยากาศในเมืองมา อวดเพื่อนๆนะคะ ไปค่ะ ทานข้าวเสร็จได้เวลาค่ะ ตรวจนะคะ ตรวจ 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 อืม ก่อนจะออกไปพบปะสังคม เราต้องตรวจก่อนค่ะ ไม่ตรวจไม่ได้ ไม่ตรวจไม่ได้ <coughs> เดี๋ยวเราเอาเชื้อไปแพร่นะคะ ฉีกเลยค่ะ ฉีก โอ้ ไอ้นี่ ทำไมมันเป็นสีนี้ เพราะความหนาวหรือเปล่า โอ้ เหมือนเดิมเช่นเคย โอโจ้ด้วย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ้ย โอ้ ต้องรอให้ซึมนะ เริ่มทำงานแล้ว เราก็วางเรียบไว้ เดี๋ยวมาดูผลกันค่ะ สรุปค่ะ ผลออกแล้วนะคะ นี่เลย ไม่ติดค่ะ ออกนอกบ้านได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอแต่งตัวออกนอกบ้านก่อนนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เพชร ได้ตรวจโควิดเสร็จนะคะ แล้วก็นอนป่วยอยู่บ้านหลายวันค่ะ เกิดอาการเบื่อค่ะ ก็เลยได้มาช่วยเพื่อนส่งขนมในเมืองค่ะ เพราะว่าเพื่อนก็ หยุดงานเหมือนกันค่ะ เพราะโรคนั่นเองทำให้ร้านคาเฟ่ของเพื่อนต้องปิดไปค่ะ หรือว่าต้องหยุดไปชั่วคราว นี่แหละค่ะ บรรยากาศในเมืองในวันธรรมดานะคะ ก็จะเงียบเหงาพอสมควรค่ะ นอกจากว่าช่วงหยุดงานถึงจะคึกคักค่ะ ผู้คนก็จะอยู่ข้างในทำงานกันซะส่วนใหญ่ เขาก็จะไม่ค่อยมีรถติดหรือขับรถในช่วง เวลาทำงานค่ะ ไม่เหมือนที่เมืองไทยเราจะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาแล้วก็ติด และคนส่วนใหญ่ในเมืองค่ะ เขาใช้รถใช้ถนนกัน ใช้อะไรรู้ไหม ใช้รถประจำทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถบัส รถไฟฟ้า หรือว่ารถรางค่ะ คนที่อาศัยอยู่ในใจกลางเมืองจะไม่นิยมซื้อรถ เพราะว่าค่าจอดแพง หาที่จอดยากด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าเขาจะไม่นิยมเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งวัยรุ่นค่ะ ชอบอยู่ในเมือง เพื่อที่จะหาประสบการณ์ชีวิต เขาก็เลยไม่มีเงินหรือว่าไม่มีทุนในการซื้อรถนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะคือรถรางของเมืองนอร์เวย์ค่ะ บรรยากาศก็จะมีหิมะเป็นบางส่วน ถ้าเกิดว่าตรงไหนไม่ได้ใส่ไฟ ตรงถนนจะมีรางสำหรับทำความร้อน ทำให้หิมะมาแล้วก็ละลายทันทีค่ะ
คนไหน ดาราฝรั่งยืนสูบยา
คนไหน
มักเสื้อแดงนั่นอยู่บ้านเฮาได้นะบ้านมันอยู่บ้าน
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆบรรยากาศในเมืองออสโลของเราน่าอยู่ไหมคะ จะเห็นได้ว่าผู้คนไม่พลุ่นพล่านค่ะ ตึกรางบ้านช่องเขาก็ยังสวยงามอยู่ค่ะ อย่างสองข้างทางนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ สถานที่ตรงนี้คือหลังวังค่ะ ถิ่นคนรวย ค่ะ ส่วนคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวัง ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Kick.